โอ้เฮาละเมื่อยแล้ว
ได้อยู่เด้
นะ เป็นไรอยู่
เฮ็ดไข่ดอกมันงามเขาก็ได้ได้เติบอยู่ได้
อ่าครับก่อนอื่นขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ได้ข่าวว่าเห็ดออกครับอ่าเขาจะมาตามล่าหาเห็ดครับ จะมีผลงานให้เห็นบ่หรือจะ จังใดกันลุ้นไปด้วยกันครับอ่าวันนี้มาครับเซียนแหลมครับผู้ชำนาญเรื่องเห็ดไข่ครับเห็ดออกบังได้รู้เบิดครับ ไปครับไป
โอ้ยเอาบ่ทันเขา
เริ่มครับดอกแรกแหกหมานครับเห็ดดอกงอก
อย่างสวยเลยค่ะ
นะ อ่าครับ
ได้ดอกนึง
สองสามดอก สี่ห้าหกหกดอกครับ ไปต่อไปต่อ
ปกติก็จะตีเสียถ่ายนะมึง
พี่น้องดงเห็ดไข่ครับ มากับเสียมแหลมบ่ผิดหวังครับหนึ่งดอกครับ สองดอกโอ้ยตัวดอกใหญ่ครับ สามดอกครับกำลังออกเลยดอกนี่
อ้ายซื้ออะไรที่มึงดู
ครับเก็บครับเก็บ ครับ
แล้วมันก็หาแต่ดอก
เราจะไปเรื่อยๆครับ
นึกว่ามันเฒ่าเนี่ย
อ่าครับพออีกแล้วครับ เป็นเห็ดกอครับอันนี้ เก็บครับเก็บ เทศกาลเก็บเห็ดมาหอดแล้วครับไป ฮะ อ่าครับระหว่างทางหาเห็ดเท่ากับเอาชม เราจะเอาบรรยากาศภาพที่สวยครับ ไปครับทีมงานทำไปแล้วครับไป อ่าครับเก็บครับเก็บ หนึ่งดอกสองดอกครับอ่า เดี๋ยวมีผลงานแล้วครับ เอ็ดก่อ ครับ กำลังสวยเลยครับ ไปครับไป อ่าครับหอยแล้ว นะครับ เฮ็ดอยากจะเถาครับ
ดอกเดียวนี่
<laughs> ไปไป เอาครับเบิ้งครับ เอ้ยเห็ดไข่หรือเห็ดหยังเนาะอันนี้ ดอกบักเอฟเลยครับสองดอกกับเก็บอย่างเดียวครับ ครับดอก สองดอกครับ เอาครับไปต่อครับ
เขาบอกว่าไปหมอง
เอาครับเราวางทางหาเห็ดครับเอา บรรยากาศที่สวยชมก่อนครับ
ขาม
เปลี่ยนไม้ครับวันนี้ไม้นี่บ่มีเห็ดครับ
มีหมอซี่ดอกสองดอก
มีแต่เห็ดเถาครับ
เขาคือคนมาหาเนี่ยติ
ไปครับไป เราจะเปลี่ยนไปอีกด่านหนึ่งครับ
เอาหอดใช้เลยหญ้าน่ะมาเถิดไปวนไปเพียง มันสิมีไปกองเลยนะ
อ่าครับ สองดอกครับ นี่นี่ อืม
เฮ้ยเห็ดกอ เออเห็ดกอก็ต้องเกิดเนาะ
เอาครับ พอแล้วครับ เก็บครับเก็บเฮ็ดอีหยังละบ่รู้
เห็ดไข่เปล่า
เก็บไว้ก่อน
อันนี้เห็ดอะไรวะไม่
ไปครับ อ่าครับพอจบคลิปนี้เดี๋ยวข้ามมา พ่อได้แกงครับได้คนละแกงครับ สบายจะเป็นเฮ็ดทานครับหลายครับ อ่า ได้คนละแกงครับ เฮ็ดไข่บนหลายครับ โอเคครับเอาจบคลิปนี้ไปแค่นี้ครับ เย้ เมื่อยหลายครับ